สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พามาเบิ่ง ฮั้วเบิ่งสวน เบิ่งผักอยู่ในเฮ้า ช่วงอากาศที่มันหนาวหลายสองสามมื้อมานี้มันสิเป็นแนวใด ไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ามาเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อากาศติดลบมันสิเป็นแนวใดผักอยู่ในเฮ้า มาเบิ่งหัวสิงไคเลยเนาะ ตายตามระเบียบ มาเบิ่งหัวสิงไคซุมนี้ก็ ตายพ่อแม่พี่น้อง มันหนาวหลายพ่อแม่พี่น้อง ช่วง กลางคืนมันเป็น น้ำก้ามเนาะ มันเป็นน้ำก้อนเลย มาเบิ่งมาเบิ่ง <laughs> ต้นมักเล่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตาย มันน้ำกามมันเป็นน้ำก้อนช่วงเช้าๆช่วงกลางคืนมา มาเบิ่งต้นมะฮุ่งต้นมะเขือพ่อแม่พี่น้อง บ่เหลือ ตายตามระเบียบ ต้นมะเผ็ดก็เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องบ่ยังหยังเลย ผักชีกับหอมป้อม ก็บ่เหลือพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเบิ่ง <laughs> ตายคักตายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันช่วงสองสามมื้อมานี่มันเป็นน้ำก้อนน้ำก้ามพ่อแม่พี่น้อง หนาวหลาย อันนี้ก็ต้นมะเขือว่าสิย้ายเข้าไปในเฮ้านายเขานาย ว่าสิย้ายเข้าไปเฮ้าหัวหน้า บ่ทันตายก่อนซ้ำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ต้นข่าเนาะ ต้นข่านี่ก็บ่เหลือ ตาย มันหนาวเกินเหลือเกินมันหนาวเกินพ่อแม่พี่น้อง สองสามมื้อมานี่มันเป็นน้ำก้ามน้ำก้อน ตาย ตายคักตายแน่ หัวสิงไคนี่ก็บ่เหลือ ต้นนี้ก็บ่เหลือ นี่เป็นต้นทูนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้กินกับตำบักหุ่ง ก็บ่เหลือคือกัน หัวสิงไคซุมนี้ก็เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันปีนี้มันหนาว มันนานหนาวพ่อแม่พี่น้อง มันหนาวซะ แต่ว่ามันมาหนาวจนติดลบ ลบฮอด สี่ห้าองศาพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ทัน เพราะว่าแต่ละปีมันจะ มันค่อยเริ่มหนาว มันจะเอาผ้ายางมามุงเฮ็ดชั้นที่สองไว้ แต่ว่าปีนี้บ่ทัน มันหนาวมามื้อทำอิฐ หิมะตกเลยพ่อแม่พี่น้อง หิมะตกแล้วก็ติดลบมาเลย อากาศจะเย็นลงหนาวลงทุกๆมื้อช่วงนี้ เกียมยังบ่ทัน ตาย ตายตามระเบียบ อันนี้มันผักบงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผักบง ปานเอาอันน้ำร้อนมาลวกมัน มีหอมป้อมมาเสียวอัน เสียวไว้เฮ็ดแนวท่านพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันเลย มันกำลังเกิดดอก เสียวอัน เอาไว้เฮ็ด เอาแกนมันไว้เฮ็ดแนวไว้ปลูกปีหน้า ปลูกช่วงยามวิดหนาวแต่บ่ทันเลย ตาย ต้นมะเขือ ต้นมะฮุ่งนี่ปลูกมาได้ ปลูกมาทุกๆปีพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าปลูกมาก็เป็นตาเสียดายมัน ปลูกมาฮอดช่วงฤดูนี้ก็ตาย จะบ่ยังหยังเลย ดีแต่มะเขือ มะเขือยังจงไว้เฮ็ดแนวอยู่พ่อแม่พี่น้อง พอดีเลยมาปิดไว้ มะเขือ มะเขือเอาเฮ็ดแนวไว้ปลูกปีหน้า เพราะว่าว่าสิได้กลับบ้านช่วงเดือนสองก็เลยบ่ได้กะเกียมหยังไว้ พอดีโคโรนาโควิดมาอีกก็เลยบ่ได้กลับ เปลี่ยนไปเป็นเดือนแปด ว่าสิกลับช่วงเดือนสองปีสองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าได้เลื่อนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลื่อนฮอดเดือนแปด ก็เลยว่าบ่ได้เกียมหยังไว้ ตายจ้อย เลื่อนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่สามแล้ว เพราะว่าปกติจะได้กลับเดือนแปดปีสองพันยี่สิบ แล้วเลื่อนไปเป็นเดือนสองปีสองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนายได้บอกมาอีกว่าเป็นเดือนแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าบ่ได้กลับอีกก็คือสิได้เลื่อนไปอีก อันนี้มันต้นขิงนะพ่อแม่พี่น้อง ขิงก็ยังบ่เหลือ สิได้ย้ายก่อน ย้ายไปไว้เฮา เฮากาเกียนนาย แล้วก็ขอขอบใจพี่น้องปองปายที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี